iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือ แอค Khajochi สวัสดีครับ พบกับรายการ iCreator Podcast อีกครั้งนะครับ วันนี้พิเศษมากๆ ผมมีแขกรับเชิญที่เชื่อว่าก็น่าจะเป็น Content Creator แล้วก็นักเขียนในดวงใจของใครหลายคน รวมถึงเป็นหนึ่งในคนที่ผมเคยต่อคิวอย่างยาวนานนะครับ เพื่อขอลายเซ็นของพี่เขาด้วยนะครับ ชื่นชอบมากๆนะครับ ผมอยู่กับพี่เอ๋นิ้วกลมนะครับ
ครับ
สราวุธ เฮ้งสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับพี่เอ๋
ครับผม สวัสดีครับเอมครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ชวนมาคุยกันครับ
ครับ ครับ ก็พี่เอ๋ครับอยากให้ช่วยแนะนำนิดนึงว่าตอนนี้พี่เอ๋มีผลงานอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็เกี่ยวกับคอนเทนต์เนี่ย ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ก็ ในส่วนตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีเพจ Round Finger นะครับ ทาง Facebook นะครับ แล้วก็ ตอนนี้กำลังทำช่อง Round Finger Channel นะครับ ก็มีทั้งใน YouTube แล้วก็ในช่องทาง Podcast ต่างๆ แล้วก็มีสำนักพิมพ์คูปนะครับ ที่พิมพ์หนังสือออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ก็ทำ Podcast กับทาง The Standard อยู่ด้วย ก็คือความสุขโดยสังเกต Podcast ครับผม
ครับ ก็เยอะมากเลยครับ
ครับ
เหมือนพี่เอจะมีสักสิบมือ
<laughs> น่าจะน้อยกว่า เอ็ม ครับ เอ็ม น่าจะทำงานเยอะกว่า
<laughs> ย้อนกลับไปนิดนึงครับ ก็หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าพี่เอกเนี่ยเรียนจบมาทางสถาปัตย์เนาะ
ครับผม
คือหลายคนพอบอกนิ้วกลมเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ๊ะ จบอักษรแน่ๆเลยนะครับ
<laughs>
การใช้คำพูดหรืออะไรหลายอย่าง พี่เอกเริ่มต้นในอาชีพการทำคอนเทนต์เนี่ยได้ยังไงอะครับ
เอ่อเริ่มเลยแรกเริ่มอาจจะย้อนไปจนไปถึงประมาณสมัยมหาวิทยาลัยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นคนอ่านหนังสือมากมายอะไรเท่าไหร่ แต่พอเข้ามหาวิทยาลัยไปแล้ว แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเอาหนังสือมาให้อ่าน แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าชอบอ่านแล้วติดนะครับ จริงๆหนังสือเล่มแรกๆที่อ่านเลยคือ The Never Ending Story ของ Michael Ende นะครับ แล้วก็พออ่านหนังสือมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันก็เกิดมาพร้อมกันกับช่วงนั้นเป็นกระแสของนิตยสารในเมืองไทยที่มีนิตยสารที่น่าสนใจออกใหม่ๆเยอะมากนะครับ เช่น A Day Open Summer อะไรแบบนี้ฮะ
อืม
ก็เริ่มต้นจากแบบนั้นครับ
ครับ
คือถ้าบอกว่าไม่ได้เรียนมาทางด้านการเขียนโดยตรงก็จริง แต่ว่าเราอาจจะครูพักลักจำจากเอ่อการอ่านข้างนอกห้องเรียนเนี่ยแหละครับ
หลังจากนั้นก็ก็ก็เริ่มมีฝึกเริ่มเขียนเองหรือว่ายังไงดีครับ
อ่าใช่ครับ ก็พอเราอ่านหนังสือเยอะๆ มันก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเนาะ คือมันเหมือนแบบเวลาเราอ่านเยอะชอบอ่าน แล้วก็อยู่ๆมันก็นั่งลงเขียนอะไรแบบเนี้ย มันก็เริ่มต้นจากเขียนอะไร ที่ยังไม่ต้องมีคนอ่าน เช่น เอ่อ อาจจะเป็นไดอารี่ หรือว่าหยิบกระดาษขึ้นมาก็ลองเขียนดูอะไรเงี้ยครับ แล้วก็
ครับ
ที่มันเริ่มเริ่มเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาก็คงจะเป็นตอนที่ทำหนังสือทำมือกับเพื่อนๆ ก็รวมตัวกันเจ็ดคน
อืม
แล้วก็ทำหนังสือทำมือชื่อ ดิม ดี ไอ เอ็ม ที่ล้อกับดี
ครับ
ไอ วาย นะครับ ก็มาจากคำว่า do it myself ก็ทำเป็นหนังสือซีร็อกแบบนี้ครับ แล้วก็ตอนแรกๆก็แจกฟรีเลยในจุฬานะครับ แต่ว่าพอตอนหลังรู้สึกว่าเห็นเขาแจกฟรีแล้วเขาชอบไปทิ้งกัน ก็เลย ก็เลยขายเล่มละสิบสี่บาทครับผม ก็เริ่มต้นจากแบบนั้น แล้วก็ไอ้เจ้าดิมเนี่ยมันก็พาเราไปในจุดที่เราไม่เคยคิดฝันเหมือนกัน ก็คือว่ามีเพื่อนเขา อ่า ถือดิมเนี่ยไปที่อเด พอดีว่าตอนนั้นเขาเข้าไปที่อเด แล้วก็
ครับ
ดิมเนี่ยมันก็เลยไปอยู่ในมือของพี่โหน่งวงธนง ซึ่งตอนนั้นก็เป็นแบบไอดอลของเราเลย
โอ้
เพราะว่าเขาทำอเดที่เราอ่านแล้วชอบมากอะไรเงี้ยครับ ก็พอพี่โหน่งได้อ่านเขาก็เลยบอกเออก็ว่างๆก็ลองแวะเข้าไปคุยกันสิอะไรเงี้ยครับ ก็ก็เข้าไปนั่งคุยกับพี่โหน่งไปกันทั้งเจ็ดคนเลย แล้วก็พอคุยแล้วก็รู้สึกว่าเออได้แรงบันดาลใจ เพราะมันก็เหมือนกับไอดอลเราเขาเขาชื่นชมสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ก็คิดว่าเออเขาก็คงให้กำลังใจเราด้วยครับ ก็บอกว่าเออก็ทำต่อไปนะเขียนกันสนุกดีอย่างเงี้ยครับ ก็ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้สึกว่า
อืม
เออเฮ้ยการเขียนหนังสือมันก็สนุก แล้วก็จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นควบคู่ไปกับตอนที่เราเรียนหนังสืออยู่เลยนะฮะ คือเรียนอยู่แถวๆชั้นประมาณสักน่าจะปีสี่ปีห้าแถวๆนั้นนะครับ
ครับ ครับ
อืม
เอ่อ ความรู้สึกชอบในงานเขียนเนี่ยครับ มันก็เริ่ม แล้วรู้ รู้ได้ไงว่าตัวเองจริง ๆ แล้วแบบน่าจะเอาดีทางนี้ หรือว่าน่าจะไปทางนี้ได้ครับ
ก็
ก็ครับ
อันที่จริงมันคงไม่มั่นใจมาตลอดครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้มีจุดที่ทำให้เรามั่นใจเลยว่าเราจะเอาดีทางนี้ได้ แต่ด้วยความที่เราก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้
ครับ
มันก็เลยเป็นข้อดีนะครับ ทำให้เราไม่ซีเรียสกับมัน ไม่รู้สึกว่าต้องเอาจริงเอาจังกับมันอ่ะ เพราะยังไงเราก็เรียนมาทางการออกแบบใช่ไหมครับ แล้วเราก็
อือฮึ
มองตัวเองว่าเราคงจะไปทำงานด้านนั้นแหละ ตอนนั้นก็เรียนมาจนถึงปีห้าก็เริ่มรู้ตัวเองว่าชอบทำโฆษณา แล้วก็มีความสนใจอยากจะเป็นครีเอทีฟโฆษณา
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อ ชีวิตมันก็เลยมุ่งไปสองด้านพร้อมๆกัน แต่ว่าให้น้ำหนักไม่เท่ากัน น้ำหนักข้างนึงก็คืออยากจะทำโฆษณามากๆ กับอีกทางนึงก็คือ เออ แต่การเขียนมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นพอเราทำไปด้วยอารมณ์ที่มันผ่อนคลายมากๆ แล้วก็ไม่กดดันตัวเองว่าเราจะเอาดีทางนี้เนี่ย มันก็กลายเป็น part ที่สนุกของชีวิตอะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเออจะต้องเอาดีกับมัน แต่ว่าความสนุกเนี่ยแหละที่มันเป็น เอ่อ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรากล้าทำมัน แล้วก็ทำมันถี่ๆขึ้นบ่อยๆขึ้นจนกระทั่งเราก็เริ่มรู้สึกว่า เออ เราทำมันได้ได้ดีขึ้นเหมือนกันอะไรแบบนี้ครับ
อื ผมชอบ part ที่พี่เอเล่าเรื่องความสนุกเพราะจริงๆ creator หลายคนหรือบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์หลายคนเท่าที่คุยในตอนเนี้ยก็เริ่มจากความสนุกของตัวเองคืออาจจะไม่ได้เริ่มจริงจังแบบโหฉันต้องสร้างเพจมีคนไลค์เป็นล้านมี
อืม
YouTube Subscriber เยอะๆแล้วก็ไปซีเรียสกับมันมากแต่ว่าหลายคนก็ชอบจากความชอบส่วนตัวค่อยๆฝึกค่อยๆทำค่อยๆใส่อะไรเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆพี่เอกคิดว่ามันก็คล้ายกันกับในยุคนี้เช่นเดียวกันปะครับ
อืม อืม จริงๆใช่เลยฮะ เอ็มก็จับประเด็นได้ได้เออเราก็ไม่ได้คิดนะเมื่อกี้ที่พูด แต่ว่าเออพอเอ็มจับประเด็นขึ้นมามันเห็นชัดมากเลยว่าใช่
ครับ
เราคิดว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างกันของในยุคเรากับยุคนี้เนี่ยมันคือการที่เห็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่มันแตกต่างกัน ในสมัยเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยกล้านึกฝันว่าเราจะมีคนมาชื่นชอบผลงานเราเยอะมากมายอะไร เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเวทีมันไม่ได้เปิดกว้างแบบทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ข้อ ข้อเสียก็คือว่าเราก็ไม่กล้าฝัน แต่ว่าข้อดีก็คือเราก็ไอความไม่ฝันเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่กดดันตัวเอง ก็ทำทำไปเออสนุกเพลินๆก็ทำไปยังไม่ต้องคิดหรอกคนจะอ่านสักร้อยคนพันคน หรือว่ามันจะถึงหมื่นคนเหรออะไรเงี้ย มันไม่มีทางจินตนาการถึงอะไรแบบนั้นได้เลยนะครับ
อืม
แต่ในโลกทุกวันนี้เนี่ยพอเราเห็นว่าเอ้ยคนนั้นมี follower เอ่อหูเป็นหมื่นเป็นแสนเลยอะไรเงี้ยครับ มันอาจจะทำให้เราฝันเห็นภาพของตัวเองที่ชัดมากๆ นั่น นั่นก็เป็นข้อดีแบบหนึ่ง แต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเราฝันชัดแล้วเรากดดันตัวเอง พอเราทำแล้ว เฮ้ย มันยังไม่ค่อยไปว่ะ อันนี้มันไม่ค่อยมีคนไลค์เลยว่ะ
อืมอืม
เฮ้ย ยอดมันไม่เพิ่มว่ะ
อืม
เราอาจจะรู้สึกเครียดเกินไป แล้วก็ทำให้เราอาจจะวางมือจากมันเร็วเกินไปก็ได้นะครับ ก็คิดว่าไอ้ความสนุกแล้วก็ความรู้สึกว่าเพลินไปกับมันเนี่ย มันจำเป็นมากๆเลย ตอน ตอนเริ่มต้นที่จะจะ create อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งครับ
ครับครับเอ่อส่วนตัวผมก็ inbox เยอะเลยครับบ่อยๆจากน้องๆหลายคนที่อยากเป็น creator บอกว่าพี่เอ็มหนูทำมาสามเดือนไม่ไม่ปะไม่ไม่ดังเลยหรือว่า <laughs> ไม่มีคนตามเลยเลิกทำดีกว่าอะไรแบบนั้นคือความสำเร็จมันไม่ได้มาอย่างว่องไวขนาดนั้น
อืมอืม อืม อืมครับผม
นะครับ ครับอ่า
คือจริงๆถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่อง เอ่อ ระยะเวลาครับ คือถ้านับตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นทำดิมกับเพื่อนๆเนี่ย อืม มันผ่านเวลาตั้งน่าจะสักสาม น่าจะสักสามปีเป็นอย่างน้อยนะครับ ถึงจะได้เริ่มเขียนคอลัมน์ลงไปในนิตยสาร A Day
โอ้
คือถ้าเป็นทุกวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันช้ามากเลยอะนึกออกไหมสมมุติเราเปิดบล็อกหรือว่าเปิดเพจแล้วแบบโอ้โหสามปีแล้วอะมันยังไม่เห็นผลงานที่มันจะออกสู่สายตาสาธารณะเลยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า
ครับ
ในช่วงเวลานั้นเวลามันเดินช้ากว่าในช่วงเวลานี้ <laughs>
อยากให้เล่าถึงตอนที่เริ่มลงหนังสือเล่มแรกเลยครับโตเกียว
อืม
ไม่มีขาเนี่ยครับเอ่อ
ครับผม ครับ
ตอนที่จะเริ่มเริ่มเริ่มเขียนเล่มมันซึ่งเข้าใจว่าหลายคนก็ อาจจะได้เริ่มได้ยินชื่อของนิ้วกลมแบบ
อืม
จริงๆจังๆแบบแมสเลยนะครับในในช่วงเล่มนั้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อยากให้เล่าความรู้สึกของตอนได้มีผลงานที่แบบเออเป็นที่รู้จักอย่างมากๆเล่มแรกแล้วก็ตอนที่เริ่มเขียนเล่มแรกตอนนั้น
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มันเท้าความกลับไปถึงการได้เขียนใน A Day ก่อนเนาะเพราะว่าจุดเริ่มต้นเลยของการที่ได้ส่งงานเขียนตัวเองออกไปสู่สายตาคนในวงกว้างมันคือพื้นที่ในหน้ากระดาษ A Day ซึ่งตอนนั้นก็ดีใจมากๆแล้วโอ้โหงานเราได้ไปลงในนิตยสารที่เราชอบมากๆก็ดีใจสุดๆแล้วก็เขียนต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทุกครั้งที่นั่งลงเขียนคอลัมน์ของ
ครับ
A Day ก็เกร็งทุกครั้งนะครับ แล้วก็พอดีว่าใน
<chuckles>
ระหว่างนั้นเนี่ยแหละก็เริ่มไปทำงานละแล้วก็มีโอกาส ได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นก็ไปที่เมืองโตเกียวเนี่ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นทริปที่สนุกมาก <coughs> แล้วก็มี เหตุการณ์ประสบการณ์ต่างๆที่น่าสนใจเยอะมากก็บันทึกมาเยอะ
ครับ
พอกลับมาเนี่ยก็ลองนั่งลงเขียนครับก็เช่นกันกับที่เมื่อกี้คุยกับเอ็มเนี่ยแหละว่า เอ่อมันนั่งลงเขียนเนี่ยมันไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นหนังสืออะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยโหทริปนี้แม่งมันว่ะต้องเขียนว่ะเงี้ยแล้วก็นั่งลงเขียนแล้วเขียนไม่จบด้วยนะครับ
อืม
<laughs> คือเขียนไปถึงประมาณสักน่าจะครึ่งเล่มอะประมาณนั้นน่ะแล้วก็คาคาไว้ แล้วก็มีโอกาสได้ไปคุยกับพี่โหน่งฮะก็พี่โหน่งวงธนงเนี่ยแกก็บอกเออเขียนไว้เหรออ่าลองเอามาอ่านหน่อยซิพอดีว่าทาง a day เนี่ยเขากำลังจะทำ a book ที่เป็นสำนักพิมพ์ทำ pocket book อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยเอาไปให้พี่โหน่งแกอ่านแกอ่านแล้วแกบอกเฮ้ยสนุกว่ะเขียนให้จบดิ ก็เลยเป็นแรงผลักดันครับที่ทำให้เราเขียนโตเกียวไม่มีขาจนกระทั่งจบออกมาเป็นเล่มก็เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ระหว่างทางเนี่ยมัน <laughs> มันก็เต็มไปด้วยความไร้ประสบการณ์นะครับแต่ว่าเป็นความสนุกที่รู้สึกว่าเออนั่งเขียนแล้วมันเพลินดีแต่มันก็ต้องการคนมาผลักเราให้ให้ไปถึงฝันเหมือนกัน
อืม
ทีนี้พอหนังสือมันออกมาเนี่ย จำได้เลยว่าเอ่อเขาพิมพ์ออกมา สามพัน เล่มแล้วก็โควต้านักเขียนเนี่ยเขาก็จะให้มา
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อจำนวนเล่มที่พิมพ์ใช่ไหมครับผมก็ได้กลับบ้านมาสามสิบเล่ม
ครับ
แล้วก็เอามาให้แม่ดู แม่ก็บอกว่า โหสามสิบเล่มเนี้ยจะเอาไปให้ใครเนี่ยใครเขาจะอยากได้ <laughs> แล้วแม่ก็
<laughs>
แม่ก็บอกว่าเออลุ้นนะเนี่ยสำนักพิมพ์เขาจะแบบจะขายหมดเหรอ สามพัน เล่มมันเยอะมากเลยนะอะไรเงี้ยครับเราก็บอกว่าเออเราก็ไม่รู้หรอกว่าขายหมดไม่หมดแต่ว่า เราก็ขอบคุณที่เขาพิมพ์ให้อะไรเงี้ยครับ แล้วมันก็ ก็ต้องบอกว่า <coughs> ไอ้เจ้าโตเกียวไม่มีขามันก็ไปได้ไกลเกินคาดนะครับ เพราะว่าทันทีที่เราได้รู้ว่าเออมันมีคนพูดถึงมัน มีคนรีวิวลงในแมกกาซีนในหนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้ครับ ก็รู้สึกว่าเออดีใจมากๆที่ผลตอบรับมันเป็นแบบนั้น แล้วก็พอทางสำนักพิมพ์ส่งข่าวว่ามันจะได้พิมพ์ครั้งที่สอง อย่างแรกเลยก็ก็คือรู้สึกโล่งใจว่าเออเราก็ไม่ไปเอ่อทำให้สำนักพิมพ์เขาเสียหาย
อืม
<laughs> แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเอ้ยดีใจว่ะแปลว่าเฮ้ยมันมีคนอ่านงานเราเนี่ยไปอย่างน้อย
<laughs>
สามพัน คนแล้วนะอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ ก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีหนังสือหลายๆเล่มออกมาครับอย่างกัมพูชาพริบตาเดียว
ใช่ครับเนปาล
เนปาลอะไรแบบนั้นแล้วก็
ใช่
เริ่มเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆความผมสงสัยสองอย่างเกี่ยวกับการเป็นนักเขียนในในยุคนั้นนะครับอย่างแรกคือพี่พี่เอ๋มีความมีวินัยในการเขียนได้ยังไงคือคือเด็กรุ่นใหม่หลายคนเนี่ยเขียนบล็อกแบบสั้นๆเนาะสองสามหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วแต่การที่เราสามารถมีวินัยในการเขียนหนังสือออกมาหนึ่งเล่มเนี่ยต้องใช้พลังแล้วก็ใช้เรียกว่ามีระเบียบในตัวเองระดับหนึ่ง
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีมีวิธีการเขียนยังไงครับในในการจะทำเรื่องนั้นออกมา
อืมคือถ้าสิ่งที่เอ็มเรียกว่าพลังนะครับเอ่อส่วนตัวแล้วเนี่ยเชื่อว่ามันมีพลังสองพลัง พลังที่หนึ่งก็คือพลังข้างในตัวเราเอง
ครับ
พลังอีกอย่างนึงก็คือพลังจากข้างนอก คือตัวเราเองเนี่ยมันก็มีความจำเป็นเหมือนกันว่าเราหลงไหลในไอ้การงานที่เราทำอยู่จริงๆไหม เช่นถ้าคุณเป็นคนชอบแต่งเพลงมากอ่ะ ไม่มีใครฟังอ่ะ คุณก็สนุกกับมันอยู่ดี คุณก็จะแต่งมันออกมาอยู่ดีอะไรเงี้ยครับ ก็คิดว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะมันมันมีอยู่ในตัวเรา ก็คือเรามีความสุขจริงๆที่ได้นั่งลงเขียน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันครับว่าแม้เราจะมีความสุขมากแค่ไหนเนี่ย
อืม
ถ้าไอ้ผลงานที่เราทำออกมา มันไม่มี feedback จากคนอื่นเลยเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่พลังในตัวเรามันจะเหี่ยวไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้พลังสองสิ่งนี้มันต้องวนเวียนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้พลังข้างนอกอ่ะมันจะต้องเยอะหรือมากมายอะไรนะครับ มันอาจจะเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งก็ได้ ที่แบบว่าเวลามันอ่านงานเราแล้วมันบอกว่าโอ้โหมึงเขียนดีว่ะชิ้นนี้มึงเขียนดี หรือมันอาจจะด่าเราบ้างก็ได้โอ้โหชิ้นนี้ไม่ไหวว่ะกูว่าไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยนะฮะไอ้คนคนนี้สำคัญมาก
ครับ
คือคนคนนี้อาจจะมี อาจจะแยกร่างกันหรือหรือรวมร่างกันก็ได้นะครับสำหรับตัวตัวเราเองเนี่ยคนที่เป็นพระคุณเนี่ยก็คือคุณแม่ เวลาเขียนเสร็จแต่ก่อนเนี่ยเขียนเนี่ยพวกโตเกียวกัมพูชาเนปาลเนี่ย
ครับ
เขียนเสร็จบทหนึ่งจะมานั่งอ่านให้แม่ฟังนะครับ <laughs> ซึ่งเป็นภาพที่แบบว่าโบราณและน่ารักมากเอ่อแม่ก็จะบอกว่าเอ้ยเขียนดีเขียนดีคือไม่ว่าจะเขียนดีหรือไม่ดีอะแม่ก็จะบอกว่าเขียนดีครับคนคนนี้จำเป็นมากในชีวิตเราคือเป็นคนที่เป็นปั๊มน้ำมันน่ะคอยเติมกำลังใจให้เราแต่ในขณะเดียวกันชีวิตเราก็จำเป็นจะต้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งอ่ะที่มันด่าเราตรงๆไอ้ฝั่งนี้เป็นฝั่งพระเดชใช่ไหมครับก็อันนี้มีเยอะครับ
อืม อืม
ก็
<laughs>
ก็อันเนี้ยก็ก็ต้องมีเหมือนกันทีนี้เนี่ยเอ่อ พอมันมี feedback ครับไม่ว่าบวกหรือลบอ่ะมันดีกว่าการทำงานไปเงียบๆแน่นอน เพราะลบบางทีก็เป็นพลังผลักดันเอ้ยมึงบอกว่ากูยังเขียนไม่ดีเหรอกูจะเขียนให้ดีให้มึงดูอย่างเงี้ยครับส่วนคำชมมันก็ช่วยเติมกำลังใจแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เอ่อก็เลยคิดว่า
อืม
สองพลังนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับการที่จะทำให้เรา ทำงานใดงานหนึ่งเนี่ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าถามว่าทำไมถึงเอ่อออกผลงานได้สม่ำเสมอเนี่ย คิดว่ามีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการวางแผนการทำงาน คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราอาจจะพูดถึง
อืม
passion เยอะหรือว่าเราอาจจะพูดถึงเอ่อ อารมณ์ความรู้สึกว่าเออฉันชอบฉันอยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอีกฟากหนึ่งของการทำงานมันก็คือ การวางแผนแล้วเราจะเห็นตัวเองว่าแผนเราในชีวิตเนี่ยเราเห็นตัวเองในปีนี้ว่าเราจะทำอะไรบ้างในขณะเดียวกันเราอาจจะเห็นถึงแผนการตลาดด้วยซ้ำว่าเออจริงๆแล้วจังหวะมันควรจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็ก็เลยคิดว่า จำได้ว่าสมัยที่ เริ่มเริ่มเขียนหนังสือเนี่ยมันก็จะมีเว็บบอร์ดของพี่วินเลียววาลิน แล้วเขาก็จะมีแบบเว็บบอร์ดหนอนคุยกันอะไรแบบนี้นะครับ
อืมอืม จำได้ครับ
อ่าใช่ใช่แล้วเราก็จะชอบเข้าไปอ่าน ก็จะมีคนเข้าไปถามเกี่ยวกับเรื่องการเขียนแล้วพี่วินเนี่ยตอบคำตอบหนึ่งบอกว่า ถ้าคุณเขียนหนังสือได้หนึ่งเล่ม ก็โอเคคุณก็ก็คือคุณเขียนหนังสือเสร็จหนึ่งเล่มแต่ถ้าคุณอยากเป็นนักเขียนน่ะ คุณต้องเขียนหนังสือสองเล่ม มันอาจจะไม่เป๊ะแบบนี้นะครับแต่เนื้อความประมาณนี้แหละก็คือว่า
อ๋อ
เวลาคุณปล่อยหนังสือออกไปเล่มนึงแล้วอ่ะมันอาจจะจบไปเลยก็ได้นะ ไม่ว่าเล่มนั้นจะเกิดหรือไม่เกิดนะฮะ คือไม่เกิดคุณก็อาจจะเลิกไปเลยด้วยซ้ำหรือต่อให้มันเกิดแต่ถ้าคุณไม่มีผลงานต่อเนื่องก็เสี่ยงเหมือนกันที่คุณจะเหี่ยวตายไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำจากพี่วินเนี่ยก็คือบอกว่า คุณน่าจะมีหนังสือเนี่ยตุนไว้สองเล่มอยู่กับตัว ก่อนที่จะพิมพ์เล่มแรกด้วยซ้
อืม
ำเพราะนะพอพอได้ได้ได้อ่านคำแนะนำเนี้ยก็เลยคิดเลยว่า ถ้าโตเกียวมันออกไปแล้วเราจะเขียนเล่มสองทันที แล้วเราก็เราก็เริ่มต้นเขียนกัมพูชาพริบตาเดียวเนี่ยไม่นานหลังจากโตเกียวไม่มีขา ก็เกิดจากทั้งแรงผลักดันในตัวเองแล้วก็
ครับ
ทั้งการวางแผนด้วยครับ
แม่กำลังสนุกเลยนะครับเกี่ยวกับวิธีการทำคอนเทนต์ในแบบของพี่เอกนิ้วกลมนะครับแต่ว่าเวลาหมดซะก่อนเดี๋ยวยังไง episode หน้าเรามาคุยกันอีกถึงเคล็ดลับแล้วก็แนวทางการเขียนการใช้ภาษาแบบของพี่เอกแล้วก็คำแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่ที่สนใจอยากเป็น content creator นะครับก็ติดตาม iCreator Podcast ได้นะครับใน episode หน้ายังพบกับพี่เอเช่นเดิมนะครับทาง SoundCloud Spotify YouTube แล้วก็ GetTalks Podcast ด้วยนะครับวันนี้ผมเอ็มขจรจงไงพนิกหรือว่า Khajochi ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ